สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox ไพ่ทาโร่กันนะคะ เป็นไพ่ The Star Tarot นะคะ ซึ่งได้มาในวันเกิดของเทียนเองนะ โอเค ก็คือเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน มันก็จะเป็นชอบตรงนี้ที่มันเป็นวงๆ เหมือนกับว่าเราสามารถทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเนาะ แล้วก็ชอบตรงดาวหกแฉกตรงนี้ ก็ชอบที่เป็นนกฮูก นกฮูกแสดงถึงสติปัญญาเนาะ แล้วก็ผู้ถือศีลก็คือ ฤาษีหรือผู้ถือศีลนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่รักษาศีลนะคะ เป็นผู้ที่มีคุณงามความดี แล้วก็ชอบเรียนรู้นะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ที่เทียนชอบมากนะคะ แล้วก็หามาตลอดระยะเวลา 1 ปีกว่าจะมาเจอนะคะ ไปเจอที่ร้านเอเชียบุ๊กนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งมีอยู่ที่เดียว นะคะ ไปทุกที่ไม่มีเลยนะคะ ไปเห็นที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งก็เดินหลายรอบมากเลย เป็น10 รอบเลย แล้วก็มันอยู่ตรงเหนือหัวค่ะ แล้วไปเห็นพอดี ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ พอได้มาแล้วก็หยิบมาเลย ราคานะคะก็อยู่ที่ 34.99 เหรียญนะคะ เป็นเงินไทยก็ 1,495 บาทเนาะ เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะคะ เอาละ วินาทีสำคัญก็มาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ มาเริ่มกันเลย เย้ พลาสติกก็อาจจะเก่าๆหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างในยังใหม่อยู่เหมือนเดิม ตื่นเต้นตื่นเต้น ชึบชึบ กล่องของเขานะคะ ก็จะเป็นสี ออกน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเข้ม พอแกะกล่องออกมาแล้วก็ สวยเลยนะคะ ด้านหลัง ด้านข้าง เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงแม่เหล็กนะคะ สวยมากทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นหนังสือนะ เห็นไหม สวยมากเลยทุกคน ขอเปิดดูข้างในก่อนนะคะ ข้างในก็จะเป็นรูปดาว นี้ สวยนะ สีออกแบบชอบมากเลยอะ สีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินน่ะก็จะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะ ก็จะเป็นสีแห่งความมั่นคงแข็งแกร่งเนาะ สีแห่งความเชื่อมั่นนะ ด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ละไพ่นะคะ ก็จะเป็นคำแปลภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะไปแปลภาษาไทยนะคะ แล้วก็ฝึกดูดวง อุ๊ย ไพ่เขาสวยเนาะ แล้วก็เนื้อหาด้านในก็เยอะนะคะ เดี๋ยวไปแปลดูว่าความหมายแต่ละใบเป็นยังไงบ้าง ในนี้ก็จะบอกความหมายของไพ่นะคะ นี่นะ แต่เพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเหมือนกัน ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมีความหมายว่ายังไงนะคะ แล้วก็การเรียงไพ่ในนี้เรายังไม่เห็นเนาะ ว่าของเขาเรียงไพ่ยังไงนะคะ ขอดูเร็วๆหน่อย น่าจะมีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เทียนก็อาจจะแปล ยังไม่ได้แปลนะคะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าอยู่หน้าไหนนะ ต่อมา วินาทีที่สำคัญ เรามาดูไพ่กันค่ะ ไพ่ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ในกล่องอย่างนี้เลย สวยๆ แกะก่อน ชึบ นี่นะคะทุกคน เป็นขอบทองอย่างที่เราชอบ สวยมาก ไพ่ใหญ่มากเลยอะ ไพ่ใบใหญ่มากเลยนะคะ ดูมือเทียนนะ ดูขนาด คือใหญ่มาก โอเคเลยอะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ unbox ไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ทาโรต์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ สวยมาก เดี๋ยวให้หันมาอย่างนี้นะ ทุกคนจะได้เห็น โอ้ ดูสิทุกคน และนี่นะคะก็จะเป็นไพ่ยิปซีนะคะ ที่เป็นไพ่ใหญ่นะคะ ชื่อว่า Major Arcana นะคะ จะมีทั้งหมด 22 ใบเนาะ ไพ่เขาค่อนข้างที่จะสีชัดสีเข้มนะคะ แล้วก็ดูง่ายมากๆเลยนะคะ ใบนี้นะคะก็จะเป็น The Hermit นะคะ จะเป็นไพ่ใบเดียวกับหน้าปกนี้นะคะ เหมือนกันเลย ชอบ พูดไม่ถูกเลย แล้วก็ไพ่ใบหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือใบนี้ เป็นไพ่ Strength นะคะ คือความแข็งแกร่งหรือความแข็งแรง ชอบ แล้วก็เป็นราศีที่เทียนเกิดด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่ Minor Arcana นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 56 ใบนะคะ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนกันค่ะ ไปเลย มาเริ่มดูกันที่คัพก่อนเนาะ จะมีทั้งหมด 14 ใบนะคะ พอไหมเนี่ย เกินละ เอาออกไปก่อน สวยไหม นี่ก็จะเป็นไพ่คัพนะคะ จะมีทั้งหมด 14 ใบ ไปเป็น เพนทาเคิล นะคะ ติดกันไหมนะ ไม่ติดหรอกเนาะ ไพ่ใบนี้สวยมากเลยอะ ดอกกุหลาบเต็มเลย น่าจะสื่อว่าความรัก เนาะ ไพ่ใบนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นดอกกุหลาบ สื่อถึงความรัก หรือถ้าใครจับได้ใบนี้ก็อาจจะได้คู่ครองได้เนื้อคู่ หรือกำลังจะสมหวัง หรือกำลังจะมีข่าวดี ไปมาดูแวนกันนะคะ ไม้เท้านะคะ ใบแรกเป็นไม้เท้าทองเลย นี่ก็จะเป็นไม้เท้าทอง ไม้เท้าไฟ ไม้เท้าทอง ใบนี้ไม่เห็นเลยอะ เดี๋ยวเถิบมาทางนี้หน่อย ไพ่ของเขาออกไปในแนวแฟนตาซีเหมือนกันเนาะ สวยอะ ไพ่ชุดนี้ ถ้าสวยสุดเทียนว่าเป็นใบนี้ Queen of Wands สวยสุด เทียนให้ใบนี้สวยสุดเลย ต่อไป ให้ดูก่อน สวยไหม ซอสนะคะ ดาบ ติด อันนี้นะคะจะเป็นไพ่ซอสนะที่สวยที่สุด เทียนให้เป็นใบนี้ เทียนชอบใบนี้ ความสวยนะคะแต่ว่าความหมายยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการ unbox ไพ่ The Star Tarot นะคะที่เทียนซื้อมานะคะ เทียนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะทุกคนจะชอบนะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เทียนด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเทียนจะมา unbox ไพ่ทาโรต์นะคะชุดไหนนะคะก็คอยติดตามกันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดี